เดี๋ยวแล้วข่อยเห็นเด้อ
เบิ่งนำผู้มีโชคนี่ล่ะ
บ่เห็นน้ำข่อยแต่ว่าข่อยเห็นเด้อจ้ะพี่น้องข่อยเห็นชัดๆเลยจ้ะ
อืม
แม่นเห็นคักเห็นแน่จ้ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้
โอ้ยข้อยเห็นตั้งเป็นเลข2เลข7
อจ้ะ ต้องมึงไกลๆจ้ะพี่น้องต้องเล็งไกลๆ
270 เด้นี่คันว่าจั่งซั้นข้อยเห็นเป็นเลข2เลข7นี่นะเป็นเลข7 ชัดๆเด้อเนาะ
นี่แหละจ้ะพี่น้องเด้อ
อืม
พี่น้อง
เลข7ชัดๆ
อันสีอยู่วางนี่เด้อจ้ะมึงเอาเด้อจ้ามองนี่จ้ะ
อืม อืม
นั่นเด้
ผู้ใดตาดีนั่นพี่น้องมึงเอามองหันเลยจ้ะ
แม่น อืม
ตาดีๆนะมึงเอาเด้อจ้า
อืม
เออขึ้นคู่ขึ้นใหญ่คักแล้วเด้เลข7 บัดนี้
อื ม
เฮงนู่นเอานู่นเอาจ้า
เลข7 นูนขึ้นนูน
เอายายนกคือ
พี่น้อง
ขึ้นแล้วเด้
เห็นตัวนั้นบัดนี้
หือ
ยายนกก็เห็นมัน
เห็นเป็น3บ่
แม่น
อืม นั่นน่ะ
เอา
เจ็ดคักๆกันแล้วนั่น
บ่ของเทิง3
เจ็ดคู่ใหญ่ๆ
ถ้าเอา3 ตัวน่ะ
อืม
3ตัวน่ะสิเป็น3จ้ะ3จ้ะพี่น้อง
อืม 37
จ้า370จ้ะพี่น้อง
370 372 2770 270 370
เนียนจ้ะ แม่นกหน่อยแล้วเห็นเป็น3ด้วยจ้ะเด้
อืม
อ ป้าหรือ39เนาะพี่น้อง พูด โอ้ยแหงบอกเท่าใดแหงเห็น 3 คัก
แฮ่งนูนขึ้นเนาะ
7ก็เห็น
อืม
อืม
คักโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทึบไปใกล้ๆ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่จังหวัดนี้ด้วย
อืม
370 นี่
เออ
เออ
นี่
นี่
เออ
อยู่นิ่งๆลูก
อืม
เออ
370
อืม
อืม
เดี๋ยวสิสี่มึงเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องใจเย็นจ้ะอันนี้3จ้ะ
อืม
อันนี้7จ้ะอันนี้0จ้ะพี่
อืม อืม
อืม
น้องมาคักมาแน่แท้
ทำไมหนูรู้สึกไม่เห็นอะไร
อืม
ต้องมึงไกลๆต้องมึงไกลๆ
อืมแม่นต้องเบิ่งไกลๆอืม
อืมเบิ่งไกลๆจั่งเห็น อันนี้เพิ่นก็นูนขึ้นนูนขึ้นให้เบิ่ง
370 จ้ะ พี่น้องเอ้ย
อืม
มาโปรดมาโปรดโอ้ขอบคุณจ้ะที่จะทางเด้อพญานาค
อืม
ขอให้ลูกเต่าถูกมีโชคมีลาภไปลูกเด้
เอออุ้ยอุ้ยอยู่จังหวัดนี้ดิ
อ
อย่าเพิ่ง
นั่นละแห้งคัก
อืม
370ตาคอยนะ
อืม
ตาไฟตามั่นจ้ะ
เอาตาไผตามันเอา
แต่ว่าตาคอยนั่น370ครับ
เนี่ยเหรอ
สุดยอดเลย
อืม อืมอืมเพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อปู่เอ้ย
แม่
อืมเจ็ดอยู่
อืมแต่
แม่
กลางๆ
ปู่ว่าบ่นั่นก็มื้อแลงไปเข้าฝันลูกหลานอีกเด้อจ้าปู่
จะไปเข้าฝันไหมเด้อจ้าเด้ อ โอเค
ไปนอนกับเขาฝันลูกเขา
อืม
จ้ะ
ฝันหลานแหน่เด้
เข้าฝันลูกหลานนี่เด้
อสา ธุหลวงปู่เอ้ย
ออืม ลูกหลานก็อยากหมดหนี้หมดสินคือกัน
จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ปู่เอ้ย
ให้โชคให้หมานลูกหลานแหน่
จ้าเด้ อปู่เอ้ย
จ้า
อยากหมดหนี้เบิดสิน
มาน้ำกัน
อืม
แฮ่งทุกข์แฮ่งยากเด้อ
นี่เจ้าค่ะ
อืม
ถ้าแม่น
หลวงปู่เอ้ย
ถูกหมดทุกคนเด้อปู่เอ
โตนี่ถ้าแม่นโตนี่ที่ลูกเห็นก็บ่ต้องมีไผฝัน
้ย อืม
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 ถ้าแม่นโตพวกลูกๆมาหานี่
อืม
อืม
ในมือนี้
อืม
ถ้าแม่นโตนี่บ่ต้องมีฝันหยังอีกเลย
อืม
อืม
ได้สะเอา370นี่ล่ะติ
แต่ จ้ะ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าบ่แม่นโตนี่มาเข้าฝันแต่ละ
หรือสิเอา
อืม
คนเด้อปู่เด้
จ้าอืม
อ จ้ะ
อืม
ฝันก็ให้ได้ตัวเดียวกันเด้อปู่เอ้ยอืม
จ้ะ แม่นแล้วสิมาล่ำถวายเลยจ้ะเด้
อืม
อืมให้
อ
แม่น
ฝัน
สิจ้าง
อยู่อืม
ได้ๆนำกันโลดอืม
นางล่ำมาถวายเลยหรือว่าพวกลูกๆนี่แหละจ้ะ
อืมบ่นางรำเฮาน่ะรำเองก็ได้เออ
อืม
สิมาแก้ผ้าล่ำถวายปู่เลย
อืม อืมโอ้ยบ่แก้ดอก
เดี๋ยวให้แก้เลยตะมือเฮา
อืม
โอ้ยหาเพิ่นมักป๊าดสามมาสัตว์กักแต่
โอ้ย หาว่าหลาย อืม
อื
สัตว์เป็นยังไงหนูเห็น
สามนี่สุดยอดเลย ชัดบักขนาดเลย เอาสามนี่อีหลีเลย ของแท้สามชัด
เจ้าตาดีเนาะ ตาเห็นหุง
370
ข่อยละบ่ได้ใส่แว่น
บอกเขาเห็น
ขนาดว่าบ่ได้ใส่แว่น ข่อยยังเห็นเป็นเลข 7 เลข
สิบอกให้ได้ 370 เด้อมา เสาหลักกิโลกับเสาหลักกิโลเถาะ มาสู่พญานาคกับข่อยแน่นี่มา
เอ้า
ขอในเด้อ
เลขดังเพิ่นมัน 70 เด้งวะ
อ้าว มาพ้อกันอีกแล้วบ่จ้า
7007 ก็ยังว่า
ไปเฮาไป
ไป
เออ อย่ารบกวนเพิ่นดู